ถึงเวลาทำน้องเป็ดกันแล้วนะครับเด็กๆ แต่การทำงานศิลปะเนี่ย เป็นเรื่องที่กระผมไม่ค่อยถนัดเลยอะครับ
ก็เพราะ เอ ซี ไม่มีมือใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่เลย งั้นผมจึงขอยกหน้าที่นี้ให้พี่ไอซ์และน้องอิม เป็นคนสาธิตแทนละกันนะครับ มือน้อยสร้างงาน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพี่ไอซ์ก็จะมาสอนน้องๆทุกคนทำตุ๊กตาเป็ดจากสองมือของเรากันนะคะ นี่พอเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาน่ารักแบบนี้เลย แต่ว่าวันนี้พี่ไอซ์ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่ว่ายังมีผู้ช่วยอีกตั้งสองคนเลยค่ะ มาพบกันเลยดีกว่า คนแรกนะคะก็คือน้องอิมค่ะ สวัสดีครับน้องอิม
สวัสดีครับ
น้องอิมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าขวบแปดเดือนครับ
แล้วผู้ช่วยอีกคนนึงนะคะก็คือน้องเดียค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเดียอายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดขวบค่ะ
แปดขวบนะคะ ถ้าเกิดน้องๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วอย่างที่พี่เคยบอกไว้เมื่อช่วงที่แล้ว งั้นเราก็ไปทำตุ๊กตาเป็ดกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ เรามาเริ่มทำตุ๊กตาเป็ดกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องใช้สองมืออย่างนี้ค่ะ เด็กๆชูขึ้นมาเร็ว แล้วก็ทาบลงไปบนกระดาษที่เราเลือกแล้วนะคะ อ่า ดีมาก จากนั้นเราก็ค่อยๆร่างตามรูปมือของเรา ทำได้ไหมเอ่ย ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็เด็กๆก็อาจจะให้พี่ๆหรือว่าผู้ปกครองช่วยลากให้ก็ได้นะคะพอเราวาดตามรูปมือเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วพอได้ออกมาหน้าตาอย่างนี้ แล้วเราต้องทำยังไงต่อคะน้องอิม
ตัดครับ
ใช่แล้วค่ะ เราก็ต้องตัดออกมาชุบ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 ให้มันออกมาเป็นหน้าตาตามรูปมือแบบนี้นะคะ แต่ว่าในขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะให้พี่ๆหรือว่าผู้ปกครองช่วยตัดให้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ไอซ์ช่วยตัดให้นะ
ครับ
พอเราตัดกระดาษออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตารูปมือแบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จแค่นั้นนะสิคะ เพราะว่าเราต้องมาทำการตกแต่งตัวของน้องเป็ดของเราให้มันสวยงามค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆอาจจะใช้กากเพชรนะคะ หรือว่าจะระบายสีตกแต่งก็ได้ค่ะ เด็กๆทุกคนมาตกแต่งกันค่ะ น้องอิมรู้เปล่าว่าไอ้ตัวส่วนที่มันเป็นนิ้วเนี่ยความจริงแล้วมันจะเป็นอะไรของเป็ด
ปีครับ
ถูกต้อง เราสามารถตกแต่งเป็ดของเราให้มีสีหลากหลายก็ได้นะ อิมลองสีส้มไหม พอเราตกแต่งตัวเป็ดของเราก็จะได้ออกมาหน้าตาสวยงามแบบนี้ค่ะ นี่น่ารักสุดๆเลยไหนน้องเดียทำเป็นลายอะไรคะ โอ้ของน้องพี่เดียเขาเป็นลายจุดสวยเลย แต่ของเราเป็นลายกากเพชร มาถึงขั้นตอนสำคัญของเราบ้างนะคะ นั่นก็คือการประกอบตัวเป็ดให้มันออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ซึ่งอุปกรณ์สำคัญของเรา นั่นก็คือกล่องนมที่เหลือใช้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ของน้องเดียหนึ่งกล่อง ของน้องอิมหนึ่งกล่องนะคะ โดยเราจะทำการแกะหูของกล่องนมออกมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตัดด้านหนึ่งออกนะคะ นี่ชึบ ทึง เพื่อระบายลมออกนะคะ แล้วก็บีบให้ด้านหนึ่งฟีบ เพื่อจะได้เป็นตัวเป็ดอ้วนๆด้านหนึ่งนะคะ อย่างนี้ค่ะ จากนั้นเราถึงจะมาถึงขั้นตอนการแปะตัวเป็ดที่เราตัดเมื่อกี้ลงไปบนกล่องนะคะ ขอบคุณครับ โดยขั้นตอนนี้เราจะติดลงไป โดยเอาด้านที่เป็นข้อมือนะคะ แนบลงไปกับด้านก้นของกล่องแบบนี้ค่ะ ประกบเข้าไปสองด้านนะคะ อย่างนี้ พอได้แบบนี้แล้ว เราถึงจะเอาสกอตเทปนะคะ แปะลงไป ในขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยติดให้ก็ได้นะคะ น้องอิมครับ ช่วยพี่ไอซ์จับหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
เด็กๆอาจจะทำปีกเป็นสองชั้นหรือว่าเป็นหลากหลายสีแบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ ทีนี้เราก็ได้ตัวเป็ดออกมาแบบนี้แล้ว แต่พี่ไอว่าทำไมมันหน้าตาแปลกๆกับน้องอิมน้องเดียหืม
ครับ
ทำไมมันไม่เหมือนตัวนี้ยังไงเนี่ย
มันยังไม่มี
เออ มันยังไม่มีปาก นั่นน่ะสินะ มันก็เลยยังหน้าตาไม่เหมือนเป็ดใช่ไหม
มันยังไม่มีตา
ยังไม่มีตาด้วย ไม่มีปาก ไม่มีตา งั้นเราต้องมาทำปากกับตากันเลยดีกว่านะคะ มาถึงขั้นตอนการทำปากกับตากันแล้วนะคะ เราก็ต้องตัดกระดาษให้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ตัดชุบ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 วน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  ก็จะออกมาเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ นี่ พอได้เป็นวงกลมแล้ว เราก็พับครึ่ง ชุบ พอเราพับครึ่งเจ้าปากเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็จะพับมันอีกครึ่งหนึ่งฟุบแบบนี้
ว่าแล้ว
อืม ทีนี้เราก็จะเอามัน งับเข้าไป กลายเป็นปากเป็ดแบบนี้ แล้วเราก็ติดสติกเกอร์ให้มันอยู่นะคะ ติดเข้าไป จุ๊บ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 ทาดา หลังจากที่เรานั่งตัดแบบกันไปสักครู่นะคะ เราก็ได้เป็ดออกมาสองตัวด้วยกันค่ะมาดูตัวแรกเลยดีกว่า ไหนน้องอิมโชว์สิ นี่น่ารักสุดๆเลยเป็ดสีเหลือง ไหนของน้องเดียขอดูบ้างหน่อย โอ้ แต่ถ้าเราทำเป็ดหลายๆตัวนะคะ ก็จะออกมาเป็นครอบครัวเป็ดอยู่กันน่ารักแบบนี้เลย มีคุณพ่อคุณแม่ลูกสวยมาก แล้วเราก็อาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำบ่อน้ำให้เป็ดๆของเราอยู่กันด้วยนะคะ นี่อาจจะตกแต่งบ่อน้ำของเป็ดให้มันสวยงาม เป็นไงบ้างคะน้องๆทางบ้านสำหรับนี่นะคะก็เป็นผลงานของน้องอิมกับน้องเดียนะคะ น้องๆทางบ้านทำตามกันได้ใช่ไหมคะ แต่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาทำผลงานศิลปะอะไรกันอีกเนี่ย อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
พี่เก่งกับน้องก้อยล่ะครับ ทำตามทันไหม
อืม ผลงานของเราสวยน่ารักมาก ๆ เลย
โอ้ น่ารักนะครับ โอ้ เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับเด็กๆ เวลาของ เอ ซี และห้องเรียนเจ้าตัวเล็กวันนี้ ก็หมดลงซะแล้ว ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สำหรับวันแม่ในวันพรุ่งนี้ ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคุณแม่ก็คือ การเป็นเด็กดี เคารพรัก และเชื่อฟังคุณแม่นั่นเองครับ เอ ซี เชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำกันได้ไม่ยาก ใช่ไหมล่ะครับ